รถเข้าใหม่นะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ผ่อนเพียง ผ่อนถูก ผ่อนเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ Sportech นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีดำ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถสภาพใหม่นะคะ แล้วก็สภาพสวยประวัติศูนย์มาโดยตลอดนะคะ หากใครสนใจนะคะ ทักมาหาเซลเชอรี่ได้เลยนะคะ สภาพสวยงามมากเลยนะคะ รับประกันค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ไม่มีตัดตัวรถปรับเปลี่ยนสีแน่นอนนะคะ สภาพยังเดิมๆอยู่เลย หากใครสนใจทักมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลเชอรี่เพชรยนต์นะคะ รถมือสองนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะ รถเข้าใหม่ไมล์หลักหมื่นผ่อนถูกนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Sportech นะคะ สีดำนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าสภาพเนี่ยสมบูรณ์มาก เป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพดีนะคะ ประวัติศูนย์นะคะ รับประกันค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูออปชันด้านหน้ากันค่ะ ออปชันด้านหน้านะคะ จะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้านะคะไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ เป็นไฟที่สวยแล้วก็ใสนะคะ ยังใสอยู่เลยสวยงามนะคะ กระจังหน้านะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งขอบด้วยสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้สวยนะคะ แล้วก็สีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อค่ะจะเป็นล้อปัดเงานะคะ สี two-tone นะคะ สภาพล้อนะคะยังสวยงามนะคะ ยางเนี่ยได้เป็นขอบ สิบห้า เลยนะคะ เป็นปี สิบแปด สภาพยางนะคะยังสวยงามนะคะ แล้วก็ยังดอกลึกดอกสวยทุกดอกแน่นอนนะคะ เริ่มเนื้อแม็กนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาท แล้วก็ไม่มีรอยถลอกเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานมากเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยจะสามารถเก็บและพับด้วยไฟฟ้าเลยนะคะ ส่วนมือจับนะคะจะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในค่ะ สภาพสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีดำนะคะ เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็มีได้สีแดงนะคะ ตกแต่งสีแดงให้สวยงามนะคะ เบาะนะคะไม่มีรอยแตกขาดนะคะ ไม่มีรูใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพเบาะสวยงามมากๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนกันเลยทีเดียว สภาพยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ พวงมาลัยนะคะจะได้พวงเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ สภาพพวงเนื้อพวงมาลัยเนี่ยสภาพเนียนนะคะ ไม่มีรอยไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ วิทยุนะคะสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่า ซี ดี ได้เลยนะคะ สภาพเครื่องเสียงเนี่ยยังดีอยู่เลยนะคะ เสียงดีนะคะ แอร์นะคะได้ถึงสี่ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ แอร์เนี่ยอยากจะบอกว่าเย็นๆฉ่ำๆแน่นอนนะคะ เชอรี่ลองมาแล้วนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์แบบออโต้เลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มากเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีที่วางแก้วให้สองช่องนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ คนขับเนี่ยก็จะมีอ่าที่วางแก้วให้อีกสองช่องเท่ากับว่ารถนะคะมีที่วางแก้วเนี่ยสี่ช่องกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ภายในสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันค่ะ ค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีด้ายสีแดงนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงนะคะ สภาพเบาะนะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกขาดใดทั้งสิ้นนะคะ บอดี้กว้างๆเลยนะคะ สามารถนั่งได้เนี่ยไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะคะ บอดี้กว้างภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ รถนะคะรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ ภายในยังสวยงามอยู่เลยค่ะ เหมือนเปรียบเสมือนป้ายได้ป้ายแดงไปเลยกันทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของฝากระโปรงรถกันนะคะ และท้ายรถกันนะคะ ด้านท้ายรถนะคะจะได้ไฟหลังนะคะ แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพไฟนะคะ ยังสวยยังใสอยู่เลยนะคะ สภาพไฟนี่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีเซ็นเซอร์เนี่ยให้สามจุดนะคะ รับประกันนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันค่ะ ค่ะ ภายในนะคะสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ด้านคานนะคะ ยังสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีรอยบุบเลย แล้วก็ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ สภาพภายในเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตหรือเม็ดน็อตนะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะ สภาพสวยงามนะคะ เม็ด เม็ดน็อตนะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนในทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะค่ะ ค่ะ อ่านิสสันอัลเมร่านะคะ หนึ่งจุดสอง อี Sportech คันนี้นะคะ จะแถมนะคะล้ออะไหล่นะคะ ยางอะไหล่มาให้ด้วย หนึ่งเส้น หนึ่งล้อเลยนะคะ แล้วก็มีแม่แรงฐานมาให้ด้วยนะคะ สภาพนะคะ ผิวพรรณด้านหลังนะคะ ยังสวยเนียนนะคะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอย ชนหนักใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพเนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานมากเลย แล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ทางด้านแก้มขวานะคะ เม็ดนะคะ เม็ดน็อตนะคะ ยังสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการขยับเขยื้อนใดทั้งสิ้นเลยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เกียร์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็แผ่นสติกเกอร์นะคะ ยังเรียบเนียนทุกแผ่นนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพสมบูรณ์แบบเลยจริงๆ สภาพสวยประวัติศูนย์มาโดยตลอด สามารถเช็คได้เลยนะคะ เพราะมีการเช็คทุกระยะกันเลยจริงๆ ไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ หากใครนะคะสนใจนะคะเป็นรุ่นนี้นะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีดำสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ทักหาเซลเชอรี่ด่วนๆหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สอง แปด สอง นะคะ หรือ add ไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนถูกนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์เพียง สี่หมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกผ่อนเพียง สี่พัน บาท แถมราคาน่าสนใจนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากสนใจนะคะ ทักมาหาเซลเชอรี่ได้เลยนะคะ เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ส่งถึงที่แล้วก็มีรถสไลด์นะคะ รถส่งถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด รถเข้าใหม่และรถสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ